ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มพามาเบิงงัวงามนะครับเอา งัวงามนะครับ เบิงบันท้ายครับบันท้ายดีมากครับพี่น้องครับ งัวอายุแค่ มันออกวันที่เท่าไหร่นะครับ
จำบ่ได้ตรงนี้ประมาณ11 เดือนงัวน่ะ
อ๋อประมาณ11 เดือนกว่านะครับว่าอายุแค่11 เดือนกว่าเม็ดสีแดงเข้มมากเลยนะครับ เม็ดสีแดงเข้มมากเลยนะครับ
อยู่ในใบได้จำอะไรเลยแต่ตัวไหนเป็นตัวไหน
โคนหางสวยนะครับโคนหางสวยนะครับ เป็นลูกโกเด้งเนาะ
ตัวนี้
โกเด้งนะครับ ลามานี่นะ ยาวมานี่ อันนี้แม่เขานะครับ แม่ใหญ่มากนะครับ แม่ใหญ่มาก ไล่มันมาเนี่ยครับ โอเคเลยครับ เนี่ยครับ แม่เขาใหญ่มากนะครับ แม่ไม่เปิดราคานะครับ จะเปิดเฉพาะลูกสาวนะครับ อันนี้คือตัวของเขานะครับ ตัวของเขา นี่ครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ไหลมันดักมันมาทางอีกนิดนึงนะครับ ขามันบิด ยืนในดีลูกยืนในดียืนในสวย เม็ดสีแดงเข้มมากเลยนะครับ เขาตื่น เดี๋ยวให้เขายืนดีๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อตัวเขา ให้ดูบั้นท้ายไปก่อนนะครับ บั้นท้ายดีมาก <laughs> ตั้งไกลๆ โอเค จับคอมันเฉิดขึ้นได้ไหมครับพี่เกาตะหนอกมันก็ได้ หรือเกาหลังมันก็ได้ แผ่นหลังมันผมว่า นี่ครับ เนี่ยครับ เอามือดันถ่ายมันให้มัน ขามันปัดนิดนึงได้ไหมครับ โอเคพออ่ะเกาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกของโกเด้งนะครับ เป็นลูกของโกเด้งอายุประมาณ11 เดือนกว่านะครับ ประมาณ11 เดือน ยังไม่ถึง12 เดือนเต็มนะครับ ประมาณ11 เดือนกว่านะครับ เม็ดสีแดงเข้มนะครับ เม็ดสีแดงเข้มนะครับ เพียเท้าตีขาหนามันนิดนึงได้ไหม
นี่
ไม่ขาหลัง เดี๋ยวนะโอเค
โอ้ โอ้ยบรุษเวียนยอ เอาสิเอา
หยุด เนี่ยครับ ว่าตัวนี้เขายังไม่ได้ฝึกอะไรนะ ฝึกผูกเชือกเนาะ ยังไม่ได้ฝึกผูกเชือกเพิ่งใส่คุ้มนะครับ นี่ครับ
หัวธรรมชาติหัวธรรมชาติ
นะครับ ถ้าวัวธรรมชาตินะครับ ปล่อยมีแปลงหญ้าปล่อยเลี้ยงนะครับ ปล่อยเลี้ยงในสวนนะครับ เนี่ยครับ แต่เชื่องนะครับ แต่เชื่องไม่อะไรนะครับ เนื้อตัวสวยเลยนะครับ ตอนนี้ หาเหยี่ยวเดี๋ยวให้เหยี่ยวก่อนเอาเหยี่ยวเต็มที่ เดี๋ยวให้เขาเหยี่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อตัวและโครงสร้างครับ ตัวนี้สูงประมาณ145ได้อยู่นะครับ น่าจะประมาณ140ถึง145นะ ผมว่าน่า
โอ้ยแล้วอีหลัง
หามเลย
พูดอะไรไว้อยู่ว่าอย่าง
<laughs> เมื่อกี้วัวชนนะครับเมื่อกี้วัวชน เขาแหลมซะด้วยน่าจะประมาณ
ลามึงออกไว้ด้วยไหน
143 ถึง 145ได้อยู่นะครับ ผมว่านะตัวนี้สูงอยู่นะครับเนื้อตัวสูงสวยแดงเม็ดสีแดงเข้มนะครับทำเขาอันนี้ทำเขาใช่ไหมครับ
ทำแล้วทำแล้ว
ขูดเขาเลือกยาป้ายนี่
ทำเขาอ่ะทำเขา
อ๋อทำเขานะครับตัวนี้หน้าเนี่ยครับหน้าตาใช้ได้นะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวย สวยนะครับสวยตัวนี้ ครับตัวนี้สวยนะครับ
นะ
โอ้มืดไป เดี๋ยวมันมืดไหมพี่น้อง เป็นลูกของโกเด้งนะครับที่เนื้อตัวลำตัวสวยนะครับดูแผ่นหลังนะครับ ตัวนี้เจ้าของเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับ
85
85,000 บาทนะครับ 85,000 บาท ไปเดินไปหน้านิดนึงเดินหน้าไปนิดนึงลูก เดินหน้าไปนิดนึงพอ นะครับ นะครับตอนนี้เจ้าของเปิดราคา 85,000 บาทนะครับตัวแม่ไม่เปิดนะครับตัวแม่ไม่เปิดตัวแม่ผมจะเอาแล้วแต่แกไม่เปิดนะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ 85,000 บาทเป็นลูกโกเด้งนะครับอายุ 11 เดือนจะ 12 เดือนนะครับผมเนี่ยครับเนื้อตัวลำตัวโครงสร้างสวยนะครับ
ลาบอกนี้หน่อย
ถ้าท่านใดสนใจขอเบอร์โทรด้วยครับ
098
098
14
14
99
99
653
653 นะครับตัวนี้สวยมากเลยนะครับเอาไปจดเป็น F1 F2 ได้เลยนะครับตัวนี้สบายๆเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรหาพี่แกได้เลยนะครับผม นะครับสวยมากนะครับ <laughs> เมื่อกี้มันนะดีนะมันเอากางเกงยีน <laughs>
มันดูเป็นคงที่อยากกินนมยามันหวย
ไหนลูกไปมาเนี่ย เร็วเขายืนสวยอย่าเพิ่งมาขวาง <laughs> โอ้ยหยอกด้วย นะครับวัวหลายตัวนะครับอยู่ข้างหลังผมเนี่ย จอมแต่จะชนดากผมเล่นครับ <laughs> นะครับพี่น้องตัวนี้โอเคนะครับใครที่ต้องการหาแม่วัวเอาไปทำเอฟนี่ สวยเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นลูกโกเด้งนะครับตัวนี้เป็นลูกโกเด้ง โกเด้งผสมเทียมนะครับมีใบมีหลอดผสมนะครับ สามารถเอาไปจด F ได้นะครับ สามารถเอาไปจดเป็น F1 นะครับเอาเป็น F1 ได้ ผมขอซื้อแม่เขาแล้วครับไม่ได้ถ้าขอแม่ไปได้เนี่ยจะเป็นจดแม่ F1 แล้วลูกเป็น F2 สบายสบายเลยครับจะเสียดายครับเจ้าของไม่แบ่งนะครับ <laughs> แบ่งไหม
โอ้ท่านแม่เนี่ย
ไม่ยอมแบ่งเลย
เอาแม่ไว้นี่ก่อน
เนี่ยครับ สวยนะครับสวยสวยมากนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ รับหนึ่งเลยผมเด้อ นะครับสวยนะครับความสูงลูกเขาอยู่ที่ประมาณ143ถึง145ได้นะแต่ไม่ต่ำกว่า140แน่นอนครับผมรับประกัน เพราะว่าดูจากคร่าวๆนะ ดูจากวัดจากที่ผมเคยวัดน่าจะ140ได้ นะครับบั้นท้ายดีมากนะครับบั้นท้ายดีมาก บั้นท้ายดีมากนะครับบั้นท้ายดีมากนะครับตัวนี้ บั้นท้ายดีมากนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ท่านใดโทรหาเจ้าของไม่ติดโทรหาผมได้นะครับ0854420610นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะพามาชมตัวจริงครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับ เนี่ย <laughs> ยืนสวยแล้วก็ยืนอะไรนี่ นี่ครับ โบดเข้มนะครับอันนี้แม่เขานะครับอันนี้แม่เขาน่าจะสูง155ถึง160ได้นะครับแม่เขา ใหญ่มากครับ เนี่ยครับเม็ดสีแดงเนียนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับบอยใบหูโบดเข้มเลยนะครับเครื่องดำเดี๋ยวให้ดูชีสนะครับ ให้ดูชีสสวยนะครับเดี๋ยวครับชีสสวยนมสีเต้านะครับนมสีเต้าเดี๋ยวให้ดูผู้หาง ไม่รู้มันจะเตะผมไหมเดี๋ยวผมเกาให้มันกัด นะครับ บันท้ายดีนะครับมา โอเคนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ โทรหาที่เจ้าของเบอร์โทรอีกรอบครับพี่
098 14 99
098 14 99
653
653นะครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรหาเจ้าของได้เลยครับ เนี่ยครับโครงสร้างสวยนะครับโครงสร้างสวย ใบหูโบดเข้มเลยนะครับใบหูโบดเข้มหน้าตาสวยเลยนะครับ บั้นท้ายมันดีมากเลย นี่มันแม่มันเลย นี่ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ บั้นท้ายดีมากนะครับบั้นท้ายดีมาก
ไม่เดียว
เอาพ่อไปไหนมา
ไปกินเขาวบ่
นี่ครับ
พ่อว่าจะไปมองรถเก๋ง
นี่ครับใบหูสวยเลยนะครับใบหูสวย
มันอยู่บ้าน
ฮะ
มันอยู่บ้าน
มันไปไหนล่ะ
เม็ดสีแดงเข้มนะครับ โอเคนะครับถ้าท่านใดอยากมาดูตัวจริงก็มาได้เลยนะครับที่บ้านอะไรนะครับ
บ้านตรงหลางครับ
บ้านทองหลาง
โทษคง
อำเภอคง
ส่วนเต็ง
ตำบลโนนเต็ง นะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้ช่อง JK จากัวฟาร์มก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ